สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาแป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องลงไป อ่าทำแบบกิจกรรมอะไรต่ออะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าได้ขึ้นมากินข้าว เพราะว่าถ่ายเสร็จแล้ว ถ่ายทำกิจกรรมเสร็จแล้วครึ่งหนึ่ง พรุ่งนี้กินกับข้าวอะไรมาคะ เอาอีกแล้ว เดี๋ยวก่อน หยุดแกล้งกันก่อนค่ะ เพิ่งได้กินข้าวกลางวันค่ะ เพราะว่าเพิ่งแบบทำกิจกรรมถ่ายนู่นถ่ายนี่เสร็จ อืม สวยจังวันนี้ ขอบคุณค่ะ แต่วันนี้สวยทุกคนเลย ไม่มีใครไม่สวยเลยนะ คุณป่าน คุณป่านได้ชุดคืนหรือยังคะ ป่านชุด ป่านชุดเนี้ยที่มันยังอยู่อ่ะ ที่มันเป็นแบบ ลูกไม้ข้างล่างอ่ะ มันใส่กับอะไรอ่ะ ข้างในเป็นแบบกางเกงบอดี้ กางเกงแบบสีเนื้อขายาวเหรอ สวยสิคะ เพราะว่าแต่งหน้าก็เลยแบบไลฟ์เลย <laughs> ถ้าไม่แต่งหน้าก็อาจจะไม่ไลฟ์ค่ะ ลิปก็ต้องลอยป้าก็กินข้าวอ่ะ วันนี้กินข้าวนะคะ วันนี้ได้ อาหารจากไฮแอทนะคะ น่ากินมากทุกคน มันคือเป็นข้าวผัดแล้วก็ปลาซาบะย่าง แล้วก็มีแบบสลัดด้วย อร่อย น้ำสลัดอร่อยมาก ขอชื่อลุคที่ถ่ายกับขิงวันนี้หน่อยค่ะ เป็นชื่อลุคอ่าพี่น้องที่พัดภาคละกัน เพราะว่างงมากอยู่ดีก็มีชุดแบบเข้ากันโดยอัตโนมัติ แล้วแบบเห็นขิงแบบเอาชุดสีฟ้ามาใส่นี่ก็เลยแบบ เฮ้ยเราก็มีแล้วแบบแบบมันมันมันเป็น feel เดียวกันเลย แต่มันเขาแค่คนละสี แล้วก็เลยแบบ ขิงก็เลยให้ยืมที่คาดผมสีชมพู เพราะเมมเมมไม่มีที่คาดผมสีชมพูแบบเราที่คาดผมมันแบบ มันตะโกนมาก ใช่ไหม มันแบบมันคือแบบมันคือพี่น้องที่พัดภาคอะ <laughs> ลิฟต์อยู่บนช้อนเหรอ กางเกงสีเนื้อสีเนื้อตัวสั้นตัวนั้นก็ได้หรือกางเกงดำขายาวหรือบิกินี่ บิกินี่เลยเหรอ ไหน ลิฟต์อยู่บนช้อนจริงๆ วันนี้แม่แต่งหน้าทำผมเองนะคะ อย่าเพิ่งดีใจกันไป วันนี้มีแบบช่างของกองแต่งให้แล้วก็มีช่างทำผมมาทำให้ค่ะ ถ้าแต่งแบบนี้ทุกวันก็คือแบบต้องแต่งตั้งแต่ตีสองอะค่ะ คุณขิง คุณขิงเข้ามาดูเหรอ หิวข้าวอะดิ ยังทำยังทำกิจกรรมไม่เสร็จทำงานไม่เสร็จก็ต้องอดกินข้าวค่ะ ทำไมอยู่ดีคอมเมนต์มันก็ไม่ขึ้นแล้ว อ๋อ มีคนถามว่าอาหารอร่อยไหม อร่อยมากค่ะแบบ ตอนแรกคิดว่าแบบมาอยู่โรงแรมแล้ว อยากกินคุกกี้ คุกกี้นี้เหรอ ใช่ไหม กินไหมล่ะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาลงไปให้ หรือจะเอากล้วย อ่า มีกล้วยนะคะ มีกล้วยแล้วก็มี มีส้มด้วยค่ะ จะเอาอะไรคะ หรือว่าขิงชอบกินทั้งกล้วยแล้วก็ส้ม ลิปของ L'Oreal ติดทนค่ะ กินข้าวยังไม่หลุดเลย แค่แบบมันลอยอยู่บนช้อนเฉยๆ วันนี้มีไลฟ์ไหม ไลฟ์แบบของถ้วยเดียวค่ะ อืมเมย์คิดว่าไม่น่ามีนะคะวันนี้ แต่เมย์ไม่รู้เหมือนกันอะต้องไปดูในเพจ ขิงมีคนบอกว่าวัน final ใส่ที่คาดผมด้วยนะ กินกล้วยใช่ป่ะ เอาจริงไหม ถ้าเอาจริงจะเอาลงไปให้ เอากล้วยกับกับคุกกี้ป่ะ ขิงยังไม่ได้ทานข้าวนะคะ เพราะว่าขิงยังแบบยังทำไม่เสร็จ ไม่มีสับปะรดกับเงาะนะคะ มีแค่กล้วยกับส้ม ใช่ค่ะ แต่งหน้าเบาๆทานข้าว คุณเพลง คุณเพลงเอ่อได้ข่าวว่าไปเที่ยวเหรอคะ ไปกับใครอะ Are you friend with Tarina? Of course. วันนี้ยังไม่ถ่ายรูปให้ทารีน่าอยู่เลย ถ่ายไปสามยกค่ะ ทารีน่า ทารีน่าไม่ชอบค่ะ ต้องไปเดินหาแสงกับนางค่ะ นางน่ารักทารีน่านางแบบ น้องขนม ที่ใส่ฟิลเตอร์เพราะว่า หน้ามีสิวแบบ ฝั่งนี้นะคะ ก็เลยแบบ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ห้องสี่สวดมนต์ตอนเช้าไหมคะ ไม่รู้เลยค่ะ แต่รู้ว่ามันเทิงแน่ๆห้องสี่อ่ะ อืม ไปเที่ยวกับผู้ชายสองวันพูดภาษาอังกฤษเลยงงนะ คุณเพลง งง